ช่วงที่สองครับ ซึ่งวันนี้เรามี guest speaker นะครับที่จะมาแบ่งปันนะครับ ความรู้หรือว่าแนวคิดนะครับดีๆให้กับพวกเราซึ่งเมื่อคืนนี้ถ้าใครได้ฟังท่านนะครับในใน โอ บี พี นะครับ ก็จะได้ฟังประสบการณ์ในการใช้ผลิตภัณฑ์จากตัวท่านด้วยนะครับ ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยและผลลัพธ์จากการใช้ผลิตภัณฑ์ดีมากๆ และวันนี้ครับ ท่านจะมาแบ่งปันเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับในห้องนี้ กับหัวข้อในเรื่องของแนวคิดเพื่อการตัดสินใจ การตัดสินใจมันบางครั้งมันก็ง่ายบางครั้งมันก็ยากเนาะ แล้วมันมีวิธีคิดยังไงครับ มีแนวคิดแบบไหนครับ ที่จะทำให้เราเนี่ยกล้าที่จะตัดสินใจนะครับทำอะไรบางสิ่งบางอย่างสักครั้งหนึ่งสักคราวหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ ผมขอหัวใจรัวๆนะครับ ขอหัวใจรัวๆนะครับ เพื่อต้อนรับนะครับ อาจารย์กรธรรมสิทธิรักษ์ครับ ขอเรียนเชิญอาจารย์ครับ
คุณครับโค้ชเอ สวัสดีครับพี่น้องสมาชิก Common ที่รักทุกท่าน ถือว่าเราเป็นพี่น้องที่เดินทางในสายเดียวกันนะครับ ผมมีความคิดนะฮะในการตัดสินใจเสมอ ซึ่งเริ่มจากได้รับคำเชิญชวนจากคุณอัจยันจิตสำรวย ซึ่งเป็นน้องน้องน้องรักคนหนึ่งนะครับ ได้ชวนไป ผมก็จริงๆแล้วนะฮะไม่อยากจะไปไหนนะฮะด้วยจากเนื่องจากที่เคยคุยให้ฟังพอเพิ่งฟื้นจากติดเตียง เดินก็ยังไม่ค่อยสะดวก ก็มาฟังคำม่อนเนี่ย แต่พอฟังปั๊บเนี่ยผมก็เข้าใจครับ เข้าใจ แล้วก็สมัครฟรี แล้วก็มีสินค้าที่เยี่ยม เพราะฉะนั้นอันแรกนะผมอยากจะบอกอทุกท่านถ้าเราเป็นคนคิดบวกนะฮะเราก็ต้องไม่กลัวในการตัดสินใจ แล้วก็ตัดสินใจที่จะสำเร็จด้วย เพราะฟังแล้วมันไม่มีอะไรยากการตัดสินใจที่สมัครเริ่มต้นเนี่ยแต่ตัดสินใจที่จะสำเร็จกับคอมมอนเนี่ยมันแค่เป็นเป็นจุดสตาร์ทเท่านั้นเอง เป็นจุดสตาร์ทแค่จุดสตาร์ทเนี่ยหลายคนไม่ยอมสตาร์ท <laughs> เราจะไปต่อได้ไหมมันก็ไม่ได้นะเหมือนเรามีรถอะไรถ้ากุญแจเราไม่บิดเนี่ยมันไม่สตาร์ทเนี่ยมันมันก็รถก็รถรถนิ่งยังไม่มีความหมายต่อให้รถราคาร้อยล้านพันล้านก็ทำอะไรไม่ได้หรอกครับ ผมเนี่ยเอาเอาความฝันของตัวเองเนี่ยเป็นจุดนำทางของชีวิตเสมอเลยตั้งแต่อดีตเป็นต้นมา ว่าชีวิตเราเนี่ยถ้าเรา เราได้อย่างนั้นเราทำอย่างนั้นสำเร็จ เราผมจะมองภาพความสำเร็จของตัวเองไว้ และชีวิตเราจะเปลี่ยนไปอย่างไร ในการบางบางทีเราไม่ได้มองนะฮะว่าเออที่จะตัดสินใจในสู่ความสำเร็จเราไม่มองภาพความสำเร็จ ถ้าเรามีรายได้วันละหมื่น เออเราจะเป็นยังไงเรารายได้วันละแสนเราจะเป็นยังไง มันมันจะมองเห็นภาพเลยว่าเออชีวิตเราจะจะเปลี่ยนไปอย่างไร พอพอเรามองเห็นภาพตรงนั้น ขั้นต่อไปผมก็จะมีคิดว่าเราต้องมีเป้าหมายเป็นที่ตั้ง เป้าหมายของตัวเองที่ที่ตั้งว่าเออเมื่อเมื่อเรามีเป้าหมายแล้วเนี่ย เราตัดสินใจแล้วแน่นอนนะครับ ในการที่เราจะทำ คอมมอนเนี่ยมันจะต้องมีอุปสรรคมาทดสอบเราแน่นอน มันไม่มีหรอกครับไม่ว่างานใดๆก็ตามมันก็มีอุปสรรคมีปัญหา ทุกงานมีปัญหามีอุปสรรคไม่ว่างานส่วนตัวก็ตามท่านก็จะมีปัญหามีอุปสรรค มาทดสอบให้ให้ให้บรรลุความสำเร็จของเรานะฮะ แต่แต่เรามองข้ามได้นะฮะ มองข้าม มันจะมีการทดสอบเราทุกช่วงเลยตั้งแต่เราเริ่มต้นเลย สมัครดีไหมนะ ความฝันจะเป็นจริงไหมนะเราก็จะมีอยู่ทุกช่วง เป็นอย่างนี้พอแล้วก็จะมีคนมาบอกว่าเออ เออคุณทำไม่ได้หรอก คุณอายุเยอะแล้วคุณคุณทำไม่ได้หรอกคุณงานยุ่งคุณไม่มีเวลาหรอก เนี่ยเนี่ยอุปสรรคคุณจะไปทำยังไงมันเสียเวลางานของคุณ นี่อุปสรรคมันมีอยู่ ทุกช่วงนะฮะ แต่ผม ผมมองเห็นถึงความคุ้มค่า ความคุ้มค่าของเนื้องานที่จะสู่ความสำเร็จ คุ้มค่าเบื้องแรกหนึ่ง ผมรู้สึกว่าผมสุขภาพดีขึ้นน่ะมันคุ้มมากๆ การที่มีสุขภาพดีนี่มีเงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้แล้ว เนี่ยความคุ้มค่าผมมองเห็นแล้ว คุ้มค่าที่สองผมมองเห็นว่าการที่ผมได้บอกกับเพื่อนบอกคนที่รักบอกผู้คนให้เขามีสุขภาพดีขึ้นเนี่ย มันคุ้มค่ากับคำพูดของเราเหลือเกิน คำพูดของเราไม่ใช่เป็นคำพูดที่พูดพล่อยๆแล้วคำพูดของเรานี่ช่วยชีวิตคนได้ เพราะว่าเนื้องานในการสู่ความสำเร็จเนี่ย ทุกๆคนที่เขาประสบความสำเร็จมาแล้วนะฮะ ไม่ว่า เป็นโค้ชออยโค้ชเก้ง หรือว่า ท่านท่านประธานอะไรก็แล้วแต่นะ ผมก็มั่นใจว่าทุกคนเนี่ย ล้วนแต่ ล้วนแต่ผ่านสิ่งเหล่านี้ เคยเจออุปสรรคทดสอบมาแล้วทั้งสิ้น ผมเลย เลยไม่ต้องกลัวเรื่องสิ่งเหล่านี้ ผมเลยคิดว่าเรื่อง ที่เราต้องทำมันคืออะไร และสิ่งที่เราไม่ต้องทำมันคืออะไร บางสิ่งบางอย่างสิ่งไม่สำคัญเราว่าจะวางมือให้คนอื่นทำได้บ้างไหม เราก็วางไม่จำเป็นจะต้อง เราเองทุกเรื่องนะฮะ ถ้าเราเองทุกเรื่องเนี่ยผมรับรองว่า ไม่ได้ทำหรอกอะไรๆก็เราทุกเรื่องไอ้เรื่องที่บ้านก็ลองเราเรื่องตัดตัดต้นไม้ก็เราเรื่องตัดหญ้าก็เราเออทุกอย่างเรื่องเลี้ยงเลี้ยงปลาก็เราทุกอย่างเป็นเราเป็นเราเป็นทุกเรื่องเรื่องหมดเลยมันจะทำให้เรา หาหาเวลาให้ไม่ได้เลยทำให้มันจะดับความฝันของเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องหัดวางในสิ่งที่ ไม่ไม่ต้องทำก็ได้ เราทำสิ่งที่ต้องทำสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรครับ ก็คือการเรียนรู้นะเราก็เข้าสภากาแฟ ผมเข้ามาทุกๆเช้า ถ้าไม่ สุดวิสัยจริงๆไม่ขาดแน่นอน แล้วก็ตอนค่ำๆที่มีเรื่องราวดีๆของคอมมอนไม่ว่ารายการของท่านประธานรายการของผลิตภัณฑ์รายการ โอ พี พี ทั้งหลาย การที่เราได้เข้าเรียนรู้อย่างต่อเนื่องเนี่ยมันมันทำให้เราเข้มในความรู้ทำให้เรามั่นใจในสิ่งที่เราทำ ทำให้เราพูดได้โดยที่ว่า ไม่รู้พูดได้ยังไงอ่ะ มันฟังมันจนอินแล้วก็มันไม่รู้จำได้ตอนไหนแล้วบางคำพูดเนี่ยผมก็ไม่รู้เป็นคำพูดของใครที่ผมนำมาพูดได้ เนี่ยมันมันเป็นอย่างนี้เพราะเรื่องการเรียนรู้เนี่ยต้องขอฝากพวกเราทุกคนว่าเราต้องเรียนรู้ต่อต่อเนื่องนะถ้าเราฝันที่จะประสบความสำเร็จ อันต่อไปนะฮะ ผมก็ต้องทำงานพื้นฐานทุกวัน งานพื้นฐานทำทุกวันอย่างตั้งใจด้วยนะ ทำทุกวันครับ ถ้าเราไม่ทำทุกวันเนี่ยเราจะไม่พบค่าเฉลี่ยครับ การที่ผมทำทุกวันเนี่ยผมชวนคนคุยเรื่องราวกับคนทุกคนเนี่ยจะมีการตอบรับบ้าง และก็ เฉยๆบ้างเป็นเรื่องปกติครับ มันจึงเกิดเกิดค่าเฉลี่ยถ้าเราไม่ทำทุกวันเนี่ยมันไม่ทำต่อเนื่องเนี่ยมันหาค่าเฉลี่ยไม่ได้ครับ ไอ้ตรงนี้นะแทบไม่ต้องปรึกษา upline เลย เพราะเราก็คุยเรื่องของเราคุยแต่เรื่องดีๆที่จะให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นเพื่อให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้น เพื่อให้เขามีสุขภาพดี เพราะฉะนั้นการที่เราทำทุกวันเนี่ย มันเกิดค่าเฉลี่ยถ้าลองสังเกตดูลองจดก็ได้ สิบคนเนี่ย จะเอออย่างน้อยสองถึงสามคนแน่นอน เพราะว่าถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เราก็ไม่เจออุปสรรคเราไม่เจอปัญหาคนที่ไม่เจออุปสรรคไม่เจอปัญหานะผมรับรองว่าคนเหล่านั้นช่วยผู้อื่นไม่ได้ช่วยคนไม่เป็น เพราะฉะนั้นการที่เราจะเป็นผู้นำนะมันหน้าที่โดยตรงของเราอยู่แล้วที่เราจะต้องช่วยเหลือผู้อื่น เพราะเราต้องพยายามหาอุปสรรค หาปัญหามาใส่ตัวเยอะๆแล้วเราก็จะเออสำเร็จสำเร็จเร็วขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นะครับ แล้วขั้นต่อไปผมก็สร้างอะไรให้กับตัวเองผมต้องสร้างสิ่งแวดล้อม ที่เกี่ยวกับการสำเร็จฮะ เราต้องสร้างความความสิ่งแวดล้อมให้สู่ความสำเร็จ สิ่งแวดล้อมที่สู่ความสำเร็จมันอยู่ตรงไหนและที่เราต้องการคือเราต้องอยู่กับใคร เราถึงจะได้ผลลัพธ์ถึงความสำเร็จ เราจะปรึกษาใครเราจึงประสบความสำเร็จ สิ่งที่ผมปรึกษาผมว่าปรึกษาจากคนที่คนสำเร็จผมจะไปอยู่ใกล้คนที่เคยประสบความสำเร็จ ไปอยู่ใกล้ upline ที่ประสบความสำเร็จมาแล้ว ผมไม่อยู่ใกล้ กับคนที่ไม่ประสบความสำเร็จหรือคนที่มองโลกในแง่ร้าย ผมอาจจะไปคุยผมไม่ได้ตัดมิตรไมตรีนะฮะ กับคนที่ผมไปคุยแล้วไม่เห็นด้วยนะแต่ผมแบบพยายามไม่อยู่ใกล้เพราะว่าถ้าอยู่ใกล้คนที่มองลบเนี่ย เราก็จะได้เสพติดสิ่งที่เป็นลบๆร้ายๆเข้ามาในสมอง ทำให้เราเอ่อลืมความสำเร็จไป เพราะฉะนั้น คนสำเร็จนะเขาจะรู้ทั้งสองเรื่องที่เราต้องการ สองเรื่องนั้นคืออะไรท่านรู้ไหม เรื่องที่หนึ่งก็รู้ถึงเรื่องวิธี ทำให้สำเร็จ ผมก็จะได้วิธีการทำความสำเร็จจากคนที่ประสบความสำเร็จ เรื่องที่สอง คนสำเร็จเขาก็รู้อีกก็คือวิธีที่ไม่สำเร็จเขาก็จะบอกผมว่าถ้าถ้าผมมองไปเรื่องสิ่งโน้นไอ้ปัญหานิดๆหน่อยๆเป็นลบเป็นร้ายผมก็จะไม่ความสำเร็จผมจะติดกับดักไอ้สิ่งที่เป็นลบตรงเหล่านั้นเพราะฉะนั้น อยู่กับคนสำเร็จเนี่ยเขาก็จะขยายความ กรอบความคิดให้เราได้ นี่เป็นเรื่องสำคัญในเกี่ยวเกี่ยวกับการที่เราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี เหมือนที่หลายๆท่านที่ได้ไปพัทยาเนี่ย ผมก็มั่นใจเลยทุกท่านที่ไปก็ได้อยู่ในกรอบสิ่งแวดล้อมที่ดี สิ่งแวดล้อมที่จะเป็นบวกสิ่งแวดล้อมที่จะเป็นความสำเร็จ แต่ข้อต่อไปที่ผมจะต้องมีก็คือ และทุกท่านที่ต้องการวันละแสนต้องมีเหมือนกันเหมือนผมก็คือต้องมีความกระตือรือร้นครับ ความกระตือรือร้นเนี่ยเราทำอะไรเร็วๆแล้วก็เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปมีนัดกับคนโน้นเดี๋ยวผมต้องรีบไปนะครับผมคุยคนนี้ได้ไม่นานเนี่ยคนก็เห็นว่าเรากระตือรือร้นความกระตือรือร้นเนี่ยมันจะเหนี่ยวนำ เหนี่ยวนำผู้อื่นได้ครับ ถ้าเราเฉยเฉยแฉะแฉะคุยกับคนหนึ่งแล้วครึ่งวันแล้วยังไม่ยอมกลับบ้านคุยอะไรกันนักหนาอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ได้เนื้องานไม่ได้สาระเนี่ย ผมก็จะไม่อยู่เวลาให้มันนานอย่างนั้นหรอกครับ เพราะว่าผมต้องคิดถึงเป้าหมายของความสำเร็จอยู่ตลอด ชีวิตเราดีแค่ไหนนะฮะ เราดูดิความสำเร็จความรู้สึกฟีลลิ่งของผู้ประสบความสำเร็จเนี่ยมันมีความสุขอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะเสียเวลา มากนักในการที่ว่าคุยกับคนที่ว่าเขาจะไม่เออกับเราดูท่าทางแล้วไม่เอาเนี่ยไม่ต้องไม่ไม่ต้องคะยั้นคะยอเสียเวลาเราก็ต้องขอตัวด้วยความกระตือรือร้นที่จะไปอย่างเงี้ยนะ แล้วสิ่งสำคัญ ที่เราต้องมีอันต่อไปก็คือเราต้องมีทัศนคติ บวกที่ถูกต้องนะ คำว่าบวกที่ถูกต้องเนี่ย คือ คือการที่เราสู่เป้าหมายที่เราต้องการความสำเร็จเนี่ยในการทำงานต่อเนื่องเนี่ยทำอย่างไร ระหว่างการทำงานต้องเข้าใจด้วย มันมีธรรมชาติของมันไม่ใช่บวกแบบ แบบไม่ลืมหูลืมตา <laughs> ไอดีไปหมดทุกอย่างบางอย่างบางอย่างมันก็ไม่ใช่นะฮะเขาเรียกต้องเข้าใจในธรรมชาติ อ่าธรรมชาติของคนมันก็ต้องบางคนต้องเป็นเป็นเช่นนั้นเองฮะ เราจะบวกอย่างเดียวก็ไม่ได้นะฮะบางคนมันเป็นเช่นนั้น มันเป็นมองเข้าใจถึงธรรมชาติของธุรกิจ ธุรกิจของเครือข่ายเนี่ย มันก็ต้องเป็นอย่างนี้เราก็ต้องชวนคนนะฮะเออ ต้องชวนคนเราต้องคุยกับคน ซึ่งซึ่งตอบรับไม่ตอบรับ ไม่เป็นไม่เป็นปัญหาเลย นะเรามอง เพราะว่าเรามองรู้แล้วว่าคนทั่วไปในโลกนี้นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยของคนนะทั้งโลกเนี่ยอยากจะรวยครับ เนี่ยทุกคนแสดงว่าส่วนมากคนที่เราเจอเนี่ย เออมักจะเป็นบวกกับเราอยู่แล้วแต่มันมีน้อยไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง นะ และคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหล่านี้นะ ที่อยากรวยเนี่ย มักเป็นคนพิเศษนะครับ ท่านรู้ไหมคนเหล่านี้เป็นยังไง คนเหล่านี้มักจะไม่อยากเหนื่อยครับ เออท่านตอบตัวท่านเองที่ท่านชอบเหนื่อยไหมชอบทำงานหนักๆให้เหงื่อตกทุกวันไหม ท่านจะไม่อยากท่านเบื่อ ท่านจะอยากที่อยู่ทำงานที่มันไม่เหนื่อย นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ต้องต่อสู้กับค่าเฉลี่ยนะครับของคนที่เราที่เราคุย เราต้องฝึกในการที่อดทนและก็ทำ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 และอันต่อไป ผมต้องทำก็คือ ผมต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อความสำเร็จครับ บางสิ่งบางอย่างผมไม่เคยคิดว่าจะเปลี่ยนแปลงได้เลยผมจะต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อความสำเร็จครับ ผมฟังโค้ชเก้งในสภากาแฟโดยเฉพาะอย่างยิ่ง <laughs> เครื่อง เครื่องสำอางนะ เดอแมเนี่ยมันตลกสำหรับผม <laughs> แต่ผมก็ตัดสินใจนะ เปลี่ยนแปลงมาใช้ โดยที่ไม่ไม่ได้คิดจะใช้เพราะผมเป็นผู้ยาผู้ชายแล้วก็อายุมากแล้ว แต่ผมคิดว่าถ้าผมเปลี่ยนแปลงได้เนี่ย มันจะเป็นนำทางเพื่อความสำเร็จและจะ แล้วก็จะอธิบายคนอื่นได้ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายในการเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพบุคลิกหน้าตาของตนเองผมก็ยอมเปลี่ยนแปลงนะฮะ ท่านไม่ได้พูดบังคับนะฮะ <laughs> แต่ถ้าท่านพูดฟังแล้วผมเห็นดีด้วยแค่นั้นเองผมก็ซื้อมาใช้ ซื้อไปชุดนั้นนะ สามพันแปดร้อย ก็ซื้อมาใช้นะใช้ตลอดและตอนนี้ก็คิดเปลี่ยนแปลงตัวเองตลอด การเปลี่ยนแปลงของเราเนี่ยนะฮะ ผมจะบอกให้ทุกท่านเลยที่เราเราทำ Common เนี่ย การเปลี่ยนแปลงของเราเนี่ยจะเป็นแรงบันดาลใจนะฮะ ให้ให้ผู้อื่นให้เพื่อนสมาชิกของเราให้ทีมงานของเราเนี่ย บรรลุเป้าหมายของเขาได้นะฮะ เนี่ยแรงบันดาลใจเนี่ยบางทีแค่เห็นเราเนี่ยมันมันการเปลี่ยนแปลงของตัวเราเนี่ยจากภายนอกที่เราเห็นหรือจากร่างกายเนี่ย ก็จะทำให้เกิด แรงบันดาลใจให้เขาเนี่ย ทำ ทำทำเพื่อความสำเร็จเพราะเขาเห็นมันเปลี่ยนแปลงได้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่เราต้องคิดเสมอ ว่า ถึงแม้เราจะอายุยากมากขึ้นก็ตามเราต้องคิดในใจเสมอว่าเราต้องทำและเราต้องทำได้ และผมจะพูดตัวเองว่าในอดีตที่ผมเคยประสบความสำเร็จเคยได้มาทุกอย่างคำพูดที่ผมพูดแล้วก็ upline จับมือและกอดผมก็คือผมพูดว่าผมทำได้ครับ ผมทำได้ถ้าทุกท่านกำหมัดและท่านพูดกับตัวเองว่าเราทำได้เราทำได้ผมมั่นใจว่าท่านจะประสบความสำเร็จแน่นอนครับ เพราะสิ่งเหล่านี้เห็นไหมครับว่าเราต้องรู้ในหลายๆเรื่องเพื่อความสำเร็จ ความจริงมันไม่เป็น เนื้อหาที่ต้องเรียนเป็นอย่างหนักหน่วงเหมือนกับนักเรียนเหมือนกับคนเรียนปริญญาหรอกครับ แต่ว่าท่านเห็นไหมสิ่งที่ผมคุยมามันเป็นเรื่องธรรมชาติธรรมชาติที่ได้ประมวลขึ้นมาอย่างง่ายๆสิ่งสำคัญที่ผมลืมไม่ได้ก็คือ ผมต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตครับ ตราบใดที่เรา เลิก ที่จะเรียนรู้นะฮะ ท่านจะถดถอย ท่านจะถดถอยเมื่อเลิกเรียนรู้เนี่ยถดถอยหมดเลย นึกว่ารู้แล้ว ฟังแล้ว เหล่านี้นะมันตัวที่บั่นทอนความสำเร็จของท่านเราต้องเรียนรู้ตลอดชีวิต แต่เราไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่คิด อะไรเป็นคนแรกของโลกหรอกครับ ไม่จำเป็นท่านไม่จำเป็นต้อง เป็นอริสโตเติลท่านไม่ต้องเป็น นักวิทยาศาสตร์เอกของโลกไม่ต้องเป็นคนคิดคนแรก เราเรียนรู้อะไรครับเรียนรู้จาก จากความรู้เดิมๆจากฐานความรู้ของคนที่รู้มาแล้วคนที่ประสบความสำเร็จมาแล้ว นี่ก็เราเรียนรู้อย่างต่อเนื่องก็เรียนรู้ตลอดชีวิต นะ และสิ่งที่เราพลาดไปได้นะมองแล้วยิ่งมองจุดให้มันชัดเจนเขาเรียกว่าโฟกัสนะ ไอ้โฟกัสเนี่ยโฟกัสเนี่ยมันเป็นจุดรวม นะหลายท่านเคยเล่นใช้เลนส์ใช่ไหมเลนส์ที่มันโฟกัสพอจุดรวมจากดวงอาทิตย์เห็นไหม ไฟไหม้ไฟลุกได้เลยเพราะฉะนั้นการที่เราโฟกัสความสำเร็จเนี่ย เราโฟกัสความสำเร็จมองภาพสำเร็จข้างหน้าเราจะมีความสุขยังไงเราจะไปเที่ยวร่วมกันกับครอบครัวยังไงเราจะมีสุขภาพดีอย่างไรถ้าเกิดเราไม่สบายอย่างไรเราจะจะมีอาหารดีๆมาดูแลสุขภาพอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเรารู้จักโฟกัสในความสำเร็จอย่างต่อเนื่องไม่ไม่ละทิ้งเป้าหมายนะฮะ ปัญหาทุกอย่างนะมันจะถูก เลื่อนออกไปแต่ถ้าท่านไม่ไม่ ไม่โฟกัสนะฮะ ปัญหาถูกเลื่อนออกไปต่อมาก็มาอีก แต่ถ้าเราเราเรามองเป้าหมายอย่างเดียวนะฮะมองความสำเร็จเนี่ย ทุกอย่างมันจะไม่เป็นปัญหาเลยนะฮะแล้ว สิ่งสำคัญ เราต้องอยู่เหนือปัญหาครับ เราต้องเป็นคนไม่มีปัญหา พูดง่ายๆว่าปัญหาไม่เป็นปัญหาผมเคยเคยเคยเกิดทันยุคนายชาติหลายคนอาจจะเกิดไม่ทันนะครับนายกนายกชาติชายชินวัตรนะ ช่วงนั้นเศรษฐกิจดีมาก รุ่งเรืองมากสิ่งที่ท่านพูดบ่อยก็คือ no problem no problem ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเห็นไหมฮะมันก็สามารถขนาดระดับชาตินะฮะยังเจริญรุ่งเรืองได้ทีนี้สำหรับตัวเราเนี่ยมันเจริญรุ่งเรืองได้ไหมเราก็จะประสบความสำเร็จถ้าเรามองไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเวลาเราทำนะ เราทำงานเนี่ยเราไปคุยกันเนี่ยหรือประชุมเราทำให้มันสนุกครับ เราทำให้มันสนุกเราไปอย่าไปเครียดถึงเนื้อหาสาระเกี่ยวว่าเออ ต้องไปท่องสูตรเกี่ยวกับองค์ประกอบของผลิตภัณฑ์อะไรไม่ต้องไม่ต้องเสียเวลานะใช้แล้วมันดียังไงผมก็พยายามที่จะแชร์เล่าของท่านตลอดในแต่ละเวลามีโอกาสนะครับเราใช้แล้วมันเกิดผลลัพธ์ยังไงมันดียังไง เพราะว่าสิ่งที่ท่านต้องมองนะฮะหลายๆคนที่มองไปโรงพยาบาลนะ ท่านเคยถามหมอไหมยาเม็ดนี้หมอให้หนูมาเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้างเคยถามไหมครับ กินแล้วมันจะตอบโจทย์อย่างไรจะมีแพ้ยังไงยังไงเราไม่เคยถามเขียนในเช้าเที่ยงเย็นกลางวันอะไรท่านก็ทำตามได้เลยเห็นไหมทำให้มันง่ายๆแบบนั้นแหละครับคนรักษาเขาก็ได้รักษาได้ง่ายๆนะครับ ผมก็มั่นใจว่าทุกคนนะครับทุกท่านที่อยู่ที่นี้ร้อยกว่าชีวิตเนี่ย ผมมั่นใจว่าทุกคนเนี่ยเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จนะครับ ทุกท่านในร้อยคนที่ประสบความสำเร็จในแต่ละท่านนะ ท่านรู้ไหมหนึ่งคนนะที่ประสบความสำเร็จจะเหนี่ยวนำให้ผู้อื่นประสบความสำเร็จ และทุกท่านโชคดีแค่ไหนครับ ที่ท่านได้ตัดสินใจ อะไรอะไร ก่อนคนอื่น ท่านจะเข้าใจคนอื่นท่านจะมีบุญมีกุศลร่ำรวยตามที่ท่านปรารถนา และมีความสุขแน่นอนครับ คืนไมค์โค้ชเอครับ